ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ การประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ นางสาวไรวิน พลเพชร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี นางสาวไรวิน พลเพชร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย จากสถาบันการศึกษาวิทยาลัยครูยะลา ระดับปริญญาโท วิชาเอกการจัดการการพัฒนาสังคม จากสถาบันการศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ระดับปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยเอสเทิร์น ประวัติการรับราชการ ในปีพุทธศักราช 2548 เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ในปีพุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี ในปีพุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี การปฏิบัติงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับเลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของบ้านเมือง รวมทั้งปฏิบัติตนตามระเบียบของครุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยได้กำหนดกรอบการปฏิบัติงานร่วมกับครูในสถานศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูและผู้เรียน ทั้งกาย วาจา ใจ รวมทั้งให้คำแนะนำตักเตือนเพื่อป้องกันไม่ให้ครูและบุคลากรในสถานศึกษากระทำผิดวินัย และกระทำผิดอื่น ๆ อันจะทำเป็นแบบอย่างให้กับผู้เรียนในสถานศึกษาและชุมชน ผู้ขอรับการประเมินมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่องาน อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ โดยไม่ละทิ้ง ทอดทิ้งเวลาราชการ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมุ่งมั่นที่สร้างประโยชน์เพื่อส่วนรวม รวมทั้งส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีความรักสามัคคีในองค์กร เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานราชการ องค์กร และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ผู้ขอรับการประเมินยังได้ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรม เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม โดยได้จัดโครงการต่างๆ เช่น โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กศน.อำเภอยะรัง รวมทั้งสนับสนุนโครงการกองทุนเด็กกำพร้า กศน.อำเภอยะรัง เพื่อช่วยเหลือทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในพื้นที่อำเภอยะรัง นอกจากนี้ผู้ขอรับการประเมินยังได้ใช้หลักนิติธรรมในการบริหารจัดการ โดยได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ผิดศีลธรรมและประเพณีอันดีงามของสังคม โดยได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการการประเมินการย้ายของข้าราชการครูและพนักงานราชการ ในการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ผู้ขอรับการประเมินมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติและถวายพระพรทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรักต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยได้จัดโครงการต่างๆ เช่น โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย ผู้ขอรับการประเมินเป็นผู้ที่ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ใช้สิทธิและหน้าที่พลเมือง รวมทั้งจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา เช่น โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยกศน.อำเภอยะรัง รวมทั้งยังมีส่วนร่วมส่งเสริม สนับสนุนการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับครูและผู้เรียน ในการอนุรักษ์สืบสานประเพณี วัฒนธรรมไทย เช่น กิจกรรมเมาลิดสัมพันธ์ โครงการค่ายลูกเสือบูรณาการตามหลักศาสนาอิสลามเป็นต้น นอกจากนี้ผู้ขอรับการประเมินยังได้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ยึดหลักตามความพอประมาณ หลักมีเหตุผล หลักมีภูมิคุ้มกันที่ดี เงื่อนไขความรู้คุณธรรมเป็นหลัก และปฏิบัติอยู่เสมอ ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ราชการ และการดำเนินชีวิตส่วนตัว รวมทั้งส่งเสริมให้ครูในสถานศึกษาใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เช่น การจัดให้มีสหกรณ์ครูของกศน.อำเภอยะรัง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ครูได้รู้จักการออม ผู้ขอรับการประเมินเป็นผู้ที่ละเว้นอบายมุข ไม่เล่นการพนัน และไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทุกชนิด รวมทั้งส่งเสริมรณรงค์ให้สถานศึกษา บุคลากรครู และผู้เรียนห่างไกลจากสิ่งเสพติด ด้านที่ 2 ด้านความรู้ ความสามารถ สายงานบริหารสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมินได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดวิเคราะห์ สวอป และประเมินความต้องการ ความจำเป็น รวมทั้งมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนทุกขั้นตอน ซึ่งได้มีการดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา ผู้ขอรับการประเมินได้มีการจัดประชุมชี้แจง และทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง มีการออกคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงาน มีการดำเนินงานตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนด รวมทั้งมีการนิเทศติดตาม และนำผลการนิเทศไปใช้ในการปรับปรุงแผนงานโครงการ นอกจากนี้ผู้ขอรับการประเมินได้มีการจัดทำแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานที่เป็นระบบ จัดทำคำสั่งและแผนปฏิบัติงานประจำปี โดยมีระบบงานควบคุมภายในที่มีประสิทธิภาพที่สอดคล้องกับการกระจายอำนาจและเป้าหมายของสถานศึกษา ในด้านการบริหารวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมินได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามขั้นตอนที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำหลักสูตร วิเคราะห์และจัดทำหลักสูตร โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ โดยมีการนิเทศติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตร รวมทั้งนำผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง การจัดกระบวนการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูได้มีการเตรียมจัดกระบวนการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอน โดยให้ครูวิเคราะห์ผู้เรียนแต่ละคน แล้วนำข้อมูลมาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดเตรียมสื่อ แหล่งเรียนรู้ รวมทั้งสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผล มีการสนับสนุนให้ครูได้มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ได้มีการจัดโครงการพัฒนาสื่อและนวัตกรรม โครงการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังได้จัดทำระบบประกันคุณภาพสถานศึกษา โดยกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ มีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งรายงานผลไปยังหน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปี ด้านการบริหารงบประมาณ ผู้ขอรับการประเมินได้จัดให้มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ มีการจัดทำมาตรฐานภาระงาน งบประมาณ และใช้งบประมาณที่ได้รับจัดสรรตรงตามวัตถุประสงค์ ถูกต้องตามระเบียบ มีการควบคุม ตรวจสอบ รวมทั้งรายงานการใช้งบประมาณอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารบุคคล ผู้ขอรับการประเมินได้จัดระบบการบริหารบุคคล โดยจัดโครงการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน จัดทำมาตรฐานการบริหารงาน กำหนดขอบข่ายภาระงานของแต่ละกลุ่มงานอย่างชัดเจน มีการจัดทำคำสั่ง มอบหมายการปฏิบัติงานให้กับครูและบุคลากรในแต่ละปี มีการพัฒนาครูทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอยู่อย่างต่อเนื่อง และมีการประเมินผลการปฏิบัติงานที่ชัดเจน รวมทั้งได้มีการจัดสวัสดิการ จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูและบุคลากรในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี ด้านการบริหารทั่วไป ผู้ขอรับการประเมินได้จัดให้มีแผนในการพัฒนาอาคารสถานที่ทั้งกศน.อำเภอ กศน.ตำบล ให้มีสภาพแวดล้อม เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา มีการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานโดยเน้นการบำรุงรักษาและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย มีระบบสารสนเทศ มีแผนปฏิบัติการในการติดตามช่วยเหลือผู้เรียน นำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของผู้รับการประเมิน นางสาวไรวินพลเพชร ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยะรัง ส่งผลให้ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน ครูและสถานศึกษาดังนี้ 1. ด้านผู้เรียน นางสาวซาอิเราะห์ ดอเลาะ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการใช้ภาษาไทย เพื่อพัฒนาตนเองสู่อาชีพ จากสำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี นางสาวสุไรนีสาแม ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสุนทรพจน์ หัวข้อคนตานีรู้ทันโควิด-19 จากสำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี นายกูอามีนลอจิ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลง จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดปัตตานี นายแวนุรดีนเวสะแลแม ได้รับรางวัลการปฏิบัติตน กศน.ดีเด่น ระดับภาคใต้จากสถาบันกศน.ภาคใต้ 2. ด้านครู นายฮัมดันยะโกะ ครูชำนาญการ ได้รับรางวัลครูดีมีจรรยา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 2 นางสาวรอปิอะกะนูมิง ครูอาสาสมัครประจำสถาบันศึกษาปอเนาะได้รับรางวัลครูดีมีจรรยา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 2 นายอุสมานนิมะ ครูอาสาประจำตำบล ได้รับรางวัลครูวิทยาศาสตร์ดีเด่น จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดยะลา 3. ด้านผู้บริหาร นางสาวไรวินพลเพชร ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยะรัง ได้รับรางวัลชนะเลิศบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น คนดีศรีเสมา จชต.จากสำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี นางสาวไรวินพลเพชร ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทผู้อำนวยการกศน.อำเภอดีเด่น จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 4. ด้านสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยะรัง ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอันดับ 3 ระดับประเทศ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยะรัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เรื่อง เครื่องกระเทาะเปลือกลูกหยี การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศสำหรับนักศึกษากศน.นอกจากนี้ผู้อำนวยการไรวินพลเพชรได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดตั้งห้องเรียน TLP Thai Language Program เป็นห้องที่จัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาที่กลับจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศซาอุดิอาระเบีย อียิปต์ มาเลเซีย และประเทศซูดาน เป็นต้น ห้องเรียน TLP มีนักศึกษาทั้งสิ้น 108 คน ระดับประถมศึกษา 88 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 19 คน โดยมีการแบ่งห้องเรียนออกเป็น 4 ห้อง ได้แก่ TLP 1 TLP 2 TLP 3 และ TLP 4 นอกจากการจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานแล้ว ทาง กศน.อำเภอยะรัง ได้มีการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ให้นักศึกษา เช่น กิจกรรมมหกรรมวิชาการออนไลน์ โดยมีการแข่งขันกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น การสนทนา การอ่านพยัญชนะ สระ การแนะนำตัวเอง การอ่านบทความ เป็นต้น
ขอไข่ กอขวด คอควาย
มูนา นามสกุลลาเตะ เด็กฉันเกิดวันที่ 1 กรกฎาคม 2540
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
มีค่ะ ฉันต้องการซื้อผลไม้ มะละกอมีไหมคะ
มีค่ะ
กิจกรรม 2 เมษารักการอ่าน โดยนักศึกษาห้องเรียน TLP ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรม ขับร้องเพลงชาติ อ่านสุนทรพจน์ เป็นต้น
ให้ขวัญ ความรู้สำรองพา
ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้
จากการจัดตั้งห้องเรียน TLP ส่งผลให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการใช้หลักภาษาไทย สามารถติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานราชการต่างๆ เช่น โรงพยาบาล ที่ว่าการอำเภอ เป็นต้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน แนะนำด้วยจิตไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นต่อไป